มีคนเอาคลิปช่องดมครับไปปั้นช่องใน TikTok แล้วใช้เป็นช่องทางในการหลอกเงินเอาเงินคนรับแก้เฟซทุกกรณีโหเคสนี้ยอมไม่ได้จริงๆผมบอกเลยว่าคลิปเนี้ยเด็ด
หลักฐานการโกงได้นะไอ้เหี้ยอย่าเมานะไอ้สัตว์กูได้สามร้อยกับเองไอ้สัตว์ค่าค่าคอมหมายไอ้สัตว์ไอ้เออ
นี่คือเขาลงแบบเขามั่นใจมากเลยนะแก้เฟซไปอีกหนึ่งแล้วเขาก็ปักหมุดไว้ที่หน้าโปรไฟล์เขานะคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมทักคนนี้ไปด้วย เขาก็ได้ส่งภาพนี้มาให้ผมครับพร้อมกับบอกว่าทำไมเฟซถึงโดนระงับครับ ตอนนี้เขาเริ่มหัวร้อนแล้วนะว่ามีปัญหาอะไรโทรมาได้ครับจากนั้นครับเขาก็โทรมาหาผมครับ
ก็ได้วันละหมื่นนะไม่ได้พูดมากหรอก
หรอ ดูได้วันละหมื่นเลยเหรอ
มาหาผมสิผมจะให้คุณดูอ่าคุณอยู่ไหนดีกว่า
ส่งโลมา
ผมอยู่พระรามสอง
สิบสามทับสิบห้าแล้วครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
ใน TikTok อ่ะเราไม่ค่อยได้ลงคลิป long form นะครับเหตุผลที่ไม่ลงเพราะว่าอะไรรู้ปะมันมีกฎเยอะครับแล้วลงไปอ่ะเสี่ยงโดนแบนมากส่วนใหญ่ที่เราลงตอนนี้ก็จะเป็นคลิปขายของนะครับมาซื้อกันได้นะครับบัตรซิ่งตะกร้าด้านล่างแล้วคลิปคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะส่วนใหญ่นะผมบอกเลยว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะช่องปลอมครับไม่น่าเชื่อครับเพื่อนๆว่าเขาจะเอาคลิปจากช่อง DOM ไปลงแล้วปั้นช่องแล้วใช้เป็นช่องทางในการหลอกเอาเงินคน เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูท้ายคลิปมีเสียงมีคุยกับเขาโดนด่าด้วยโดนด่ายับเลยด้วย คือช่องปลอม DOM อ่ะที่เอาคลิปช่องดมไปลงอ่ะมีช่องหนึ่งที่ผมเล็งไว้เป็นพิเศษเลยเขาเอาไปลงเยอะมากคือเอาง่ายๆถ้าช่องดมลงคลิปใหม่ปุ๊บอ่ะเขาจะลงเกือบจะทันทีเลยผมรอว่าวันไหนคุณจะหยุดทำสิ่งนี้นะต้องบอกว่าคลิปทุกคลิปที่พวกเราทำอ่ะเราใช้ทั้งเงินทั้งเวลาทั้งความคิดเยอะมากๆกว่าจะได้มาแต่สิ่งที่คุณทำก็คือก็แค่โหลดแล้วไปลงปั้นช่องแล้วไปโกงคนอันนี้ผมรับไม่ได้จริงๆก่อนหน้านี้ช่องเนี้ยโปรไฟล์ของเขาไม่ใช่ภาพผู้ชายคนนี้แต่เป็นโลโก้ช่องดมเลยด้วยซ้ำแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งแล้วเปลี่ยนตรงชื่อช่องว่ารับแก้เฟซทุกกรณีแล้วก็มีไลน์ Facebook แคปชั่นว่าโอนก่อนก็ได้ทุกกรณีเพราะใช้โปรแกรมเจาะผมก็เลยเริ่มสงสัยนะกลายเป็นว่าในช่องของเขาอ่ะจากตอนแรกที่ลงแค่คลิปช่องดมอ่ะก็กลายมาเริ่มมีแบบมีที่ขูดลิ้นนะมีขายของต่างๆแล้วแล้ววิวเยอะด้วยนะเป็นล้านเลยนะปัจจุบันอ่ะกลายเป็นว่ามีสิ่งนี้ด้วยครับเป็นเครดิตนะที่บอกว่ารับแก้เฟซทุกกรณีก็เหมือนเป็นเครดิตบอกว่าเขาทักมาให้ช่วยแก้เฟซแล้วก็แก้เฟซเสร็จแล้วนะมีหลายคลิปเลยตัดต่อแบบตึงๆเลยพวกเนี้ยการรับแก้เฟซอ่ะมันก็เหมือนกับเวลาที่คุณเข้า Facebook ไม่ได้อ่ะแล้วมันมีคนมารับแก้เฟซให้คุณอ่ะเหมือนช่องปลอม DOM ช่องเนี้ยกำลังจะบอกว่าเขาอ่ะรับแก้เฟซแล้วแก้เฟซได้ทุกกรณีด้วยตอนเนี้ยผมยังไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงผมก็เลยตัดสินใจกดลิงก์ที่ลิงก์กับ Facebook เข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเขารับแก้เฟซจริงหรือเปล่าหรือว่าทำอย่างอื่น และนี่ก็คือหน้า Facebook ของเขาครับ เป็นชื่อ Facebook ที่เขียนว่า sad boy เว้นวรรคโซ รับแก้เฟซทุกกรณี รับกลางทุกเกม โอนก่อนแก้ทุกกรณี ไม่พร้อมแก้ อย่าทักมา กรณีบอกข้อมูลผิดทางร้านไม่รับผิดชอบทุกกรณี แล้วก็มีลิงก์นะ ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่ได้มีช่อง TikTok แค่ช่องเดียว แต่เขามีช่อง TikTok ถึง สอง ช่องด้วยกัน ช่องหนึ่งคือดมหนึ่งคอม และอีกช่องคือดมเจ็ดคอม ใช้ลงคลิปช่องดมเพื่อปั้นช่องทั้งสองช่อง ปัจจุบันน่ะได้ลบคลิปช่องดมออกไปแล้วนะ แต่จะบอกว่าไม่ทันละครับ ทุกอย่างผมได้บันทึกไว้หมดแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ผมเลยกดเข้าไปส่องในตัว cover ของเขานะครับ ก็เป็นรูปคำว่า sad boy so นะ แล้วข้างล่างเป็นคำว่าสโลแกนเฮีย ไอ้หนุ่ม พี่จะบอกงี้นะ น้องต้องเข้าใจคำว่าสโลแกนเฮียมันแปลว่าอะไรด้วยนะ สโลแกนเฮียแปลว่าใส่สโลแกนที่นี่ อย่างน้อยนะ น้องลบคำว่าสโลแกนเฮียออก แล้วให้เหลือแค่คำว่า sad boy ก็พอ การศึกษาก็สำคัญนะบางทีอะแล้วผมก็เจอสิ่งแปลกๆจุดหนึ่ง มีคนมาเม้นในรูปของเขาว่าโกงบล็อกแชทกูไปละเชยจัดแต่ to be fair ครับ มีเหมือนแบบคอมเมนต์ที่ให้เครดิตอะเยอะมากนะ เป็นแบบพันเม้นต์เลยอะผมไม่รู้นะว่ามันจริงไหม แต่สิ่งที่ผมเห็นอะคือจะมีคนไปกดโกรธเสมอเสมอไม่ว่าจะเป็นเม้นต์หรือในโพสต์เขาซึ่งหน้าโปรไฟล์ของเขาอ่ะมันก็จะมีพวกคลิป Free Fire นะ สังเกตว่าจะมีคนกดโกรธเขาจะโพสต์ปล่อยสูตรแก้เฟซครับ เอาไปเปิดร้านต่อได้เลยครับ แก้ได้ทุกกรณีนะ ขายสูตรแก้เฟซราคา หนึ่งพัน ทักมาแค่ สอง คน เบื่อห้องนอนอยากไปอยู่ห้องเธออะไรเงี้ยเขาก็โพสต์ปกติของเขาเลยนะ แล้วก็เหมือนมีขายโปรนะ โปร Free Fire อะไรพวกเนี้ยเฟซโดนแฮ็กทีแรกกู้ไม่ได้ไม่มีทางกู้ติดตามสถานะมาเกือบเดือน สามพันห้าร้อย กู้เฟซเจาะสองชั้นของคนแฮ็กแก้ล็อกประกัน เก้าสิบ วันอย่างเงี้ยนะเขาก็จะลงเครดิตว่าแบบเขารับกู้เฟซรับแก้เฟซอย่างนี้ตลอดเลยนะ นี่คือเขาลงแบบเขามั่นใจมากเลยนะ แก้เฟซไปอีกหนึ่งแล้วเขาก็ปักหมุดไว้ที่หน้าโปรไฟล์เขานะ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ แต่ผมจะบอกว่าคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมทักคนนี้ไปด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นภาพจริงหรือเปล่านะ ก็จะมีเนี่ยใส่เสื้อวงนะเมทัลลิก้าเนี่ยแบบ taste ดีนะ มีรองเท้านะ มีแบบนี่มีโอ้โหมีคอมนะ มีตัวแรงนะ อาร์ จี บี นะ อาร์ จี บี นี่ดูรวยนะทุกคนทั้งหมดทั้งมวลผมยังไม่ได้ตัดสินว่าเขาโกง โกงไหมครับ ต้องพิสูจน์กันอยู่แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจริงหรือไม่จริงนะ โดยผมจะใช้ Facebook เฟซหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรผิดกฎแค่ลืมรหัส ส่งไปให้เขาว่าเขาจะแก้ได้ไหม พี่ครับแก้เฟซไงบ้างครับ เขาก็บอกว่ารับครับกรณีไหนลืมรหัสครับจำชื่อเฟซจำเบอร์ได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกขอเวลาแป๊บนะ ผมก็ feel แบบคนไม่รู้เรื่องนะ ผมก็เลยถามเขาว่าอย่างเงี้ยพี่คิดประมาณเท่าไหร่เขาบอกกรณีเนี้ยคิด ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาทก็เลยอ๋อชิวๆครับ ห้าร้อย ก็ได้ครับ สังเกตว่าเขายังไม่ถามรายละเอียดไม่ถามอะไรเลยนะ
Okay.
เขาบอกว่าพร้อมโอนพร้อมทำเลยไหมครับ ผมก็เลยบอกว่าครับต้องใช้อะไรบ้าง สิ่งที่ใช้ในการแก้เฟซอ่ะคือชื่อเฟซกับเบอร์ ถ้าจำเบอร์ไม่ได้ก็แค่ชื่อเฟซก็ได้ เฮ้ย ทุกคนคิดว่ามันเป็นไปได้หรอกับการที่แบบแก้เฟซจำรหัสไม่ได้โดยใช้แค่ชื่อเฟซอะแล้วเขาก็เลยส่งเบอร์ True Money Wallet มานะครับ แล้วเขาย้ำด้วยนะว่าไม่ใช่ True Move H นะ เป็น True Money Wallet เท่านั้น โอนแล้วส่งสลิปด้วย ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นแฮกเกอร์อะไรมาจากไหนนะ เขาไม่ถามอะไรสักคำแล้วให้โอนเงินเลย ทุกคนคิดว่าถึงขั้นตอนนี้มันเป็นไปได้หรือเปล่าอ่ะ ผมก็เลยทำการโอนเงินไปให้เขาเลยครับ ห้าร้อย บาท แล้วเขาก็บอกว่าโอเคครับส่งข้อมูลมาเลยครับ ผมก็เลยส่งชื่อเฟซให้เขาไป แล้วเขาก็บอกว่าส่งสลิปมาพร้อมข้อมูลที่จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เบอร์แล้วก็เมลนะครับ เมลใหม่ หลังจากนั้นครับเขาก็บอกว่าโอเคครับ แล้วเขาก็ส่งกลับมาบอกว่าเสร็จแล้วจะบอกนะครับ เร็วสุด หนึ่ง วัน ช้าสุด สองถึงสาม วัน ช่วงนี้คิวเยอะ หลังจากนั้นเขาก็ทำการเปลี่ยนชื่อเล่นของผมนะครับในแชทเป็นคำว่าคิวที่ สามสิบเก้า โหคิวเยอะมากเลยนะ ก็รอได้ครับ สองถึงสาม วันพี่มีเวลาให้น้องอยู่แล้วแซดบอย ผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เขาก็ได้ส่งภาพนี้มาให้ผมครับ พร้อมกับบอกว่าทำไมเฟซถึงโดนระงับครับ ไปทำผิดกฎ Facebook อะไรมาหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดมันไม่โดนระงับนะครับ พร้อมกับภาพที่เหมือนถ่ายจากโน้ตบุ๊กอะแล้วบอกว่าเฟซโดนระงับ สามสิบ วันนะ โน้ตบุ๊กครับทุกคนไหนตอนแรกเขาลงเป็นแบบคอมพิวเตอร์แบบดีๆเลยอะพร้อมกับวันที่ที่ขึ้นข้างในนะว่าวันที่ สิบหก ตุลา สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนเนี้ยมัน สองพันยี่สิบห้า นะ แล้วสิ่งที่เขียนข้างในอ่ะภาพที่บอกว่าคุณยื่นอุทธรณ์แล้วคือคำว่าสุทินราชนะ ซึ่งไม่ใช่ชื่อเฟซที่ผมส่งไปด้วยซ้ำผมไม่รู้นะว่าเขาไปก๊อปปี้ภาพจากเน็ตไปเอาภาพจากไหนมานะ ถ้าเป็นบางคนอาจจะหลอกได้นะ แต่มันไม่ใช่กับผม ผมก็เลยตอบเขาไปนะครับว่าไม่แน่ใจเลยครับ ไม่ได้ผิดกฎอะไรนะครับ แค่ลืมรหัสผมก็บอกไปนะว่าผมแบบไม่ได้โดนอะไรทั้งนั้นนะ แล้วเขาก็ตอบผมมาว่ามันคนละกรณีครับ อันนี้ผมไม่ได้รับผิดชอบนะครับ มันโดนระงับก่อนผมจะมาแก้ครับ แก้ได้ครับ แต่คนละกรณีคนละราคา ไหนบอกรับแก้เฟซทุกกรณีครับคุณแซดบอย แล้วทีนี้มาเรียกเก็บเพิ่มทำไมอ่ะ ผมก็แบบถามเขาไปว่าไม่ได้จริงหรอครับ พอจะทำอะไรได้ไหม แล้วผมไม่มีงบแล้ว อยากได้ภาพข้างในจริงๆ แก้ได้ครับ แต่คนละกรณีอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมค่าแรง อันนี้ผมทำให้ฟรี ผมเอาแค่ค่าตัวเจาะพอ เขาบอกว่าเขาใช้ตัวเจาะนะครับ แล้วจะเจาะให้ผมในราคา หกร้อยห้าสิบ บาท คือผมต้องโอนเพิ่มจากตอนแรก ห้าร้อย เป็น หกร้อยห้าสิบ ผมก็เลยตอบเขาไปว่าลดหน่อยได้ไหม แล้วเขาก็บอกว่าให้ได้สุด หกร้อย บาท เอางี้ครับทุกคน ด้วยความที่คุณไม่ได้เห็นอะไรกับเขาเลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรด้วยซ้ำนึกออกปะเขาได้ทำจริงหรือเปล่าไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรผมก็เลยพยายามขอหลักฐานในการทำของเขาอะให้ได้มากที่สุดนะผมเลยถามเขาไปว่ามีภาพตอนทำไหมครับถ้ายังไงผมไปขอตังค์คนที่บอกผมทำเพิ่มให้ก็ feel แบบว่าผมอยากได้หลักฐานอะเพื่อจะได้แน่ใจผมจะได้หาเงินมาให้คุณเพิ่มนะแล้วเขาก็เลยตอบผมกลับว่าภาพให้ดูไม่ได้ครับเป็นข้อมูลส่วนตัวแอดมินอีกคนบอกนะก็เหมือนเขาบอกว่าเขามีแอดมินมีทีมงานอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยตอบกลับเขาไปว่า เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมบอกนะเอาจริงๆผมเริ่มขี้เกียจคุยกับเขาแล้วผมก็เลยเริ่มตอบช้านะครับผมก็บอกเหตุผลไปนะว่าแบบเออมันยังไงมันไม่ได้ล็อกแน่นอนอ่ะผมก็เลยขอพวกแบบบัตรประชาชนหาอะไรที่มันยืนยันตัวเขาว่าแบบเขาเป็นคนจริงๆมีตัวตนจริงๆนะซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะทุกคนในการใช้บริการต่างๆหาหลักฐานหาทุกอย่างมาให้ได้เยอะที่สุดนะไม่ใช่ว่าคุณจะเชื่อใจใครในโลกออนไลน์ง่ายๆแล้วแบบไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรที่ระบุถึงตัวเขาได้อะเขาก็บอกว่าครับผมให้ไม่ได้จริงๆเชื่อใจได้ครับเชื่อใจได้แต่ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วให้ผมโอนเข้าไปเนี่ยนะถัดมาครับอีกสองวันคือตอนนี้ผมจะไม่ทำเป็นแบบว่าคนโลกสวยแล้วนะผมก็เลยตอบเขาไปว่าโกงไหมครับแล้วเขาก็เลยตอบกลับมาว่าจะโกงทำไมล่ะครับหลังจากนั้นผมไม่ตอบเขาถัดมาสองวันเขาก็มาเร่งผมว่าถ้าไม่ทำผมจะตัดสิทธิ์ออกแล้วนะหลังจากนั้นผมก็เลยตอบเขาไปใจเย็นครับตอนนี้คือเขาเหมือนจะไม่ตอบผมแล้วนะทุกคนก็ต้องเริ่มตังหงิดใจและเริ่มสงสัยแล้วใช่ปะผมก็เลยทำการสืบ เอาเบอร์ที่เขาส่งมามา search ดูดีกว่าว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับก็ปั้งครับเจอทันทีนะครับผมโกงอย่าไปเชื่อคำพูดมันเสียเวลานะครับผมนี่นะใน Facebook ก็มีคนโพสต์ไว้เลยนะชื่อ Face Sad Boy So นะถึงตรงเนี้ยถ้ามันยังไม่ชัดว่าโกงหรือไม่โกงเดี๋ยวช่วงถัดไปมีเยอะกว่านี้ คนที่เขาเอามาปักไว้หน้าเฟซว่านี่คือเครดิตว่าเขาได้ทำการแก้เฟซไปแล้วจริงๆก็คือคนนี้ครับที่เขาบอกว่าแก้เฟซไปอีกหนึ่งผมจะทักไปถามคนคนนี้นะว่ารู้จักแซดบอยไหมอันนี้ต้องขอบคุณคุณลูกบิงมากนะครับเขาก็ตอบกลับมาว่าแก้กับคนนี้นะคะคนนี้ไม่รู้จักก็คือคุณลูกบิงอ่ะเขาแก้กับคนนี้นะครับที่ชื่อเฟซว่าพระลาดอนปิ่นละออนะแล้วผมก็เลยบอกกับคุณลูกบิงอ่ะว่าน่าจะโดนแอบอ้างนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลไปให้เขาดูนะครับว่าเหมือนเขาจะใช้ภาพของหลายๆคนอ่ะไปแอบอ้างนะผมก็ได้ขออนุญาตคุณลูกบิงแล้วว่าขออนุญาตนำมาเผยแพร่นะเขาก็สะดวกนะครับจะได้ยืนยันว่าตัวเขาอ่ะโดนแอบอ้างจริงๆเลยนะเขาไม่ได้ไปแก้เฟซกับคนที่ชื่อแซดบอยโซเด็ดขาดนะพร้อมกับเขาส่งข้อมูลมาให้ผมว่าคนที่รับแก้เฟซให้คุณลูกบิงอ่ะเขาทำการโพสต์นะครับว่าช่องนี้ไม่ใช่ช่องผมนะครับมันเป็นโจรแอบอ้างใช้คลิปชื่อเฟซแซดบอยโซชื่อไลน์โซโซเก้าหนึ่งสามหนึ่งเป็นโจรอันนี้ก็เริ่มชัดเจนแล้วนะว่าเขาโกงจริงๆเขาไม่ได้รับแก้เฟซไม่เพียงแต่เท่านั้นครับผมผมก็เลยทักไปถามคุณพระลาดอนนะเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างเขาก็ตอบมาว่าคนที่ก๊อปเครดิตผมไปลงเขาเริ่มจากก๊อปคลิป TikTok ของผมไปลงในช่องของเขาก่อนเขาบอกว่าจริงๆอ่ะใส่ลายน้ำไว้แต่เขาไปดาวน์โหลดตัดลายน้ำออกประมาณนี้นะซึ่งผมก็เลยถามต่อว่าการแก้เฟซจริงๆอ่ะเป็นยังไงเพราะเหมือนกับแซดบอยอ่ะเขาจะบอกมาประมาณว่าเขาใช้เป็นโปรแกรมเจาะประมาณว่าเขาเป็นแฮกเกอร์อย่างเงี้ยมันทำอย่างนั้นได้จริงหรอกับแพลตฟอร์ม ที่เหมือนจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยซ้ำคุณพระดอนให้ข้อมูลผมมาว่าโปรแกรมไม่มีเลยครับหลักการแก้จริงๆคือต้องทำตามระบบ Facebook ที่มันต้องการร้านแก้ได้จริงๆส่วนใหญ่แก้ก่อนโอนทีหลังครับแต่ก็มีลูกค้าหลายคนหลงเชื่อโจรเพราะเป็นอะไรมาโจรจะบอกแก้ได้หมดซึ่งผมจะแจ้งลูกค้าแนะนำของผมอยู่ประจำอันไหนแก้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เพื่อป้องกันการโดนมิจฉาชีพหลอกก็ง่ายๆคือจริงๆแล้วมันคือการส่งเอกสารหรือการยื่นคำอุทธรณ์ไปตามระบบคนที่รับแก้เขาก็เหมือนกับเขาอำนวยความสะดวกให้คุณน่ะเหมือนรับทำเอกสารน่ะเหมือนรับทำพรบอ่ะซึ่งอันเนี้ย make sense มากๆอันนี้ก็คือเคลียร์แล้วนะ Facebook ที่ชื่อแซดบอยอ่ะหรือช่องปลอม DOM อ่ะมันใช้คลิปของช่องดมมาปั้นช่องแล้วมันใช้โกงคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็เลยทำการมาทางสงสัยและโวยวายเต็มที่เลยนะว่าเอาจริงคุณได้ทำอะไรให้ผมไหมหลักฐานการทำอะไรก็ไม่มีงงว่ะแล้วเขาก็ตอบผมกลับมาว่าไม่ทำก็ได้ครับแค่ตัดสิทธิ์แล้วเขาก็เหมือน reply ภาพของเขานะมาให้ผมดูแล้วผมก็เลยตอบกลับไปว่าภาพมันตั้งนานแล้วคุณไปก๊อปคนอื่นมาหรือเปล่าเขาก็ตอบผมมาว่านะก๊อปครับไม่ทำก็ได้ครับเหมือนประชดนะผมขอตัดสิทธิ์เลยนะครับผมตอบเขากลับไปว่าเอาตังผมไปแล้วไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับแล้วเขาก็ตอบผมกลับมานะเหมือนตอนนี้เขาเริ่มหัวร้อนแล้วนะว่ามีปัญหาอะไรโทรมาได้ครับถ้าข้องใจมาจริงไหมครับเดี๋ยวส่งโลให้ ผมก็เลยตอบเขากลับไปว่าส่งมาจากนั้นครับเขาก็โทรมาหาผมครับ
เอาผมไม่ได้ร้อนตัวผมโกงผมบล็อกคุณไปแล้วครับฮัลโหล
แล้วมีหลักฐานการทำไหมครับมันโดนยังไงเล่าทางเทคนิคให้ผมฟังหน่อย
โอ้ยจะรั่วป่ะคุณไปคุณไปคุณคุณโดนอะไรนะเฟซคุณโดนอะไรนะคุณมาดิ
ผมจำรหัสไม่ได้
อ่าแล้วคุณไปใส่อะไรซ้ำๆใช่ไหม
ไม่อ่ะ
ไม่มันจะโดนระงับได้ไงคุณใส่ซ้ำๆมันก็โดนระงับครับ
ไม่อ่ะ
ไม่เหลือไอ้ติ
ผมไม่รู้นะว่าเขาใช้วิธีการแบบเนี้ยแล้วมันเคยได้ผลมัน work หรือว่าอะไรนะโทรมาแล้วเขาก็เริ่มด่านะขู่สารพัดเลยนะ
ไปแจ้งความแล้วก็เอาใบแจ้งความมานะครับอยากเจอเหมือนกันครับ
ได้ ส่งโลมาดิ
อ้าว อ่าคุณอยู่ไหนดีกว่า
ส่งโลมา
ผมอยู่พระรามสอง
พระรามสองเหรอแถวไหนอะ
อ่า
แถวไหนอะพระรามสองแถวไหน
อืมเอาพระรามสองซอยห้ามาเลยครับ
พระรามสองซอยห้าตรงไหนครับตรงไหนครับ
ครับผม อ้าวแล้วคุณอยู่ตรงไหนคุณยังยังไม่บอกเลยตอนนี้แต่อยู่พระรามสองซอยห้าบ้านสองชั้น
คุณคุณทำแบบนี้บ่อยปะ
บ้านเลขที่สิบสามทับสิบห้านะครับ
สิบสามทับสิบห้าเหรอครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
ถ้าไป search ดูอะมันก็จะไม่ตรงกับที่เขาพูดหรอกเอาง่ายๆที่อยู่ปลอมไหนบอกว่าเก่งอะครับที่อยู่จริงๆก็ยังไม่กล้าส่งเลย
ทำแบบนี้บ่อยไหมครับ
อะไรคุณคนแรกเลยครับคุณโดนโดนระงับฮัลโหลคนอื่นเขาโดนโอนเป็นหมื่นเขาก็ได้แล้วครับ
หรอ ไปก๊อปภาพเขามาแล้วก็แบบหลอกเอาตังค์อย่างนี้ทำบ่อยปะ
งงอะไร ก็ภาพคนไหนไปเอาหลักฐานมาสิ
บาทำบ่อยปะพี่ถามว่าทำบ่อยปะ
คุณครับคุณเป็นใครคุณเป็นพี่ผมคุณเป็นใครแล้วคุณเป็นใครเป็นตำรวจเหรอเรา
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวน้องก็รู้
หลักฐานการโกงได้นะไอ้เหี้ยอย่าเมานะไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยโกงพ่อมึงอ่ะมึงไปดูหลักฐานไปไอ้เหี้ยหลักฐานการส่งระงับอะไรกูก็ส่งให้อย่ามันอย่าเมาอย่าเมากูได้สามร้อยก็เองไอ้สัตว์ค่าค่าคอมหมายไอ้สัตว์ไอ้เหอ
คือ
ไอ้เมาเมาเมาเนี่ย
มันมีคำว่ามันมีคำว่าค่าคอมด้วยเหรอ
นี่ดิน้อง
หรอ
เอามาไปเอาหลักฐานการโกงมาโอ้ยที่กูยี่สิบห้าแล้วไอ้ที่กูด่ากูเป็น
อ๋อยี่สิบห้าเหรอครับโอเคครับ
มามาเจอได้ต่อยได้ว่ะไอ้เหี้ยถ้ามึงจะพูดอย่างเงี้ยมาเห็นเก่งไงเก่งไงเก่งด้านนี้ไงเออเก่งเก่งเก่งไงชอบว่ะ
อ๋อ ยี่สิบห้าแล้วเหรอ
ครับผมเออ
โอ้ยโตเลยอะโตโตอายุเยอะเลยอะ
ครับผม
หรออายุยี่สิบห้านี่คือใช้ข่มคนได้แล้วใช่ไหม <laughs> คือแบบ
คนไหนมันบอกกูเด็กน้อยอ่ะ
ว่างๆคุณทำอะไรบ้างครับว่างๆชีวิตมีอะไรทำบ้างครับ
ว่างๆผมก็ทำงานผมสิครับแก้เฟซ ก็ได้วันละหมื่นนะไม่ได้พูดมากหรอก
หรอ ดูได้วันละหมื่นเลยเหรอได้วันละหมื่นเลยเหรอ
จะดูก็ได้นะครับมาหาผมสิผมจะให้คุณดู
โห สุดยอดเลยอ่ะ
ก็ลองมาดูเลย
อืมเตรียมเงินหมื่นไว้เยอะๆนะ
ครับผมกูต้องกลัวไม่ได้ก็บอกให้มาหาจะได้ไม่ต้องล้นจะได้คุยกันต่อหน้า
หรอ หรอบอกให้ไปหาใช่ปะอันนี้คือแบบว่าทุกคำพูดที่พูดมาเนี่ยอันนี้คือน้องคิดดีแล้วใช่ปะ
เอาก็ให้มาหามาคุยกันดีๆไงมาคุยกันอย่างนี้มันไม่รู้เรื่องหรอกตรงใจก็มาเด้อ
น้องก็สุดยอดมากเหมือนกันนะ
เอาก็เจอต่อหน้าก็พอตัวครับ
อ๋อ
พอตัวเออไม่ได้เก่งน้ำลายเหมือนใครบางคนน่ะแต่นึงโทรศัพท์อ่ะ
อืม อ๋อไม่ได้เก่งน้ำลายใช่ปะ
การจะไปด่าหรือเถียงกับใครอ่ะต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นอ่ะเป็นปัญญาชนหรือปัญญาอ่อนนะผมก็เป็นผู้รับฟังที่ดีให้เขานะเขาอยากพูดอะไรพูดมาเลย แล้วหลังๆนะครับเหมือนเขาจะเริ่มรู้และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้ยยะช่องดำด้วยว่ะช่องดำดัดดมด้วยว่ะ <laughs> ช่องดำเหรอเราอ่ะพี่มีหลักฐานหรือเปล่าช่องดำอ่ะฮัลโหลมาอย่าอย่าอย่ามาเอามาลงคลิปอีกเออมีหลักฐานหรือเปล่าผมเอาคลิปคุณมาลงแล้วปั้นช่องจริงๆแต่ผมทำจริงผมทำให้คุณจริงเข้าใจไหมอ่าคุณมาทำคลิปอย่างนี้มาทำคลิปแล้วก็อย่าไปลงว่างั้นเถอะ
น้อง น้อง
หลักฐานอะไรก็ไม่มี
พี่พูดอย่างนี้กฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์อ่ะมันก็มีนะ
อ้าวผมผมลบคลิปคุณก็ได้ผมชิวอยู่แล้วผมลบคลิปคุณเออให้ผมลบปะล่ะอะไรมาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยด้วยอ่ะ
เอาเป็นว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยอะไรที่มันดีก็ทำต่อไปครับแต่ว่าอะไรที่มันแบบไม่สุจริตหรือว่ามันไม่โอเคก็
คือจะไม่ลงคลิปใช่ไหมถ้าไม่ลงคลิปผมก็จะผมไม่มันผมทำเรื่องดีแล้วผมแก้เฟซก็ปกติผมส่งมาให้ลูกค้าปกติอยู่แล้วเนี่ยผมก็ดูคลิปพี่ตลอดไงคลิปช่องดำดอทดมตลอดไงเข้าใจไหมผมก็ดูตลอด
ก็หยุดซะ อืมอืม อืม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  ครับผม ครับผม
ต้องติดตามผมก็ติดตามมาตลอด
ครับผมขอบคุณมากครับ
ผมไม่เห็นมาคุยอย่างนี้ผมก็กลัวสิอย่างเงี้ยเออโหที่พี่มาทำผมอย่างนี้ผมตามอะไรตามให้ตลอดมาสแปมเฟซให้ไม่ไม่ให้มันเข้าได้มันผมก็ทำให้ตลอดแล้วมาเจออย่างนี้โอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อุตส่าห์ชื่นชมมาทำอย่างนี้ตอนนี้อยู่ใช่ไหม
ถ่ายคลิปไหมหรอ ถ่ายดีไหมอ่ะ
เอ้ยจะถ่ายเลย
ประมาณนี้แหละครับผม
ติดตามมาสามปียังจะถ่ายอีกเหรอ
ได้ออกช่องด้วยอะดีไหมล่ะ
ไม่ดีอะไม่ชอบคุณจะแจ้งความผมยังไงอะตอนนี้
น้องฟังงี้
ผมพูดดีๆ
แจ้งความหรือไม่แจ้งความอ่ะมันไม่ใช่เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะ
ผมเลิกแก้เฟซใช่ไหม
น้องถ้าน้องรับแก้เฟซจริงๆอ่ะรายละเอียดมันมี
จะจะดูเป็นร้อยเลยเหรอจะดูแชทเป็นร้อยคนเลยเหรอผมก็แคปไม่ไหวแล้วมั้ง
ถ้าสุดท้ายแล้วอ่ะสามารถทำได้จริงเดี๋ยวมีคนมาแก้ต่างแทนน้องแน่นอน
โอ้ก็ทำเป็นหมื่นพี่พี่ไปดูในกลุ่มเฟซไปไปดูคนอื่นด้วยนะผู้ติดตามสองหมื่นอ่ะแล้วก็ช่องนั้นด้วยนะที่เป็นแสนนะไปทำเหมือนผมนะไปคุยกับเขาด้วยนะไม่ใช่มาเอามาลงกับผมคนเดียวลิขสิทธิ์ผมเข้าใจแต่เรื่องแก้เฟซนี่ยังยังนิดหน่อย
อืม
เดี๋ยวผมส่งให้
โอเคครับผมจัดไปครับขอบคุณครับผม
ครับ
เหมือนเขาบอกว่าผมอะเลือกปฏิบัติหรือเปล่า แล้วพร้อมเขาส่งลิงก์มาให้นะ เยอะแยะไปหมดเลย เขาก็ยังไม่ยอมรับว่าเขาโกงคน ขอบคุณนะครับกับการที่เป็น เอฟ ซี แต่ผมจะบอกงี้นะ เอฟ ซี แบบเนี้ยไม่ต้องการครับ เอฟ ซี ที่ไปโกงคนมีเป็นพันคนผมก็ไม่เอานะ สุดท้ายแล้วหลังจากที่วางสายไปอ่ะเขาก็พิมพ์กลับมานะครับว่าเอาเงินคืนไหมครับ ไม่อยากมีเรื่องเยอะปวดหัว ผมจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าเงินห้าร้อยอ่ะเอาไปซื้อข้าวกินนะ กินให้อิ่มๆนอนเยอะๆ เพราะเงินได้จากวิธีการแบบเนี้ยพี่ไม่รับประกันเลยว่ะว่ามันจะอยู่กับน้องได้อีกนานไหม แล้วน้องคิดจริงๆเหรอครับว่าการที่น้องไม่ได้ใส่ชื่อเฟซมันปลอดภัย สิ่งที่เห็นในคลิปวันนี้มันไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดที่พี่มี พี่ยังมีอีกเยอะ แล้วคำท้าของน้องอ่ะที่บอกว่าฟ้องมาเลย แจ้งความมาเลยอ่ะน้องคิดดีแล้วใช่ไหมที่ท้าแบบนั้นอย่าเก่งแต่ปากนะ พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าต่อจากเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่พี่จะยืนยันคำเดิมนะไอ้น้องว่าสิ่งที่มันดีอ่ะที่มันสุจริตอ่ะทำต่อไป แต่สิ่งที่มันเอาเปรียบคนมันโกงคนอ่ะเลิกซะนะ เพราะยังไงอ่ะน้องต้องมาดูคลิปนี้อยู่แล้วพอน้องอ่ะอัปเดตไว้กับพี่ แล้วช่องปลอมช่องดมหลายๆช่องนะครับหยุดซะยอดวิวแค่ชั่วคู่ชั่วคราวของคุณน่ะมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้นะกับสิ่งที่จะต้องเสียไปในอนาคตนี่นะครับหลังจากนั้นเขาก็ทำการให้คนนะคอมเมนต์ในเฟซเขานะว่าแก้ไวมากครับขอบคุณครับไม่แพงด้วยปลอดภัยครับผมแล้วก็โพสต์ว่าไม่ใช่คลิปกูคือกูต้องโกงหรอห้าห้าตังกะไหนรั่วจัดคลิปแสนวิวคลิปกูนะไม่ใช่คลิปมึงดูดีๆไอ้ปิ่นละออเขาโพสต์ถึงคนที่รับแก้เฟซจริงๆนะแล้วก็เม้นในโพสต์ของเขาว่าจนแม่มึงอะไอ้ควายร้องกูโจรเฉยคือน้องต้องเป็นคนที่มีความคิดแบบไหนวะที่คิดว่ากับการที่ไปเอาเครดิตคนอื่นมาลงแล้วไม่ได้แปลว่าน้องโกงอะถ้าน้องรับแก้เฟซจริงๆน้องก็เอาเครดิตน้องมาลงดิพี่ไม่รู้นะว่าน้องอายุยี่สิบห้าจริงหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่มาจนถึงอายุยี่สิบห้าแล้วน้องมีความคิดมี mindset แบบนี้จริงๆอ่ะน้องป่วยนะเว้ยถ้าตันกาน้องยังเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะพี่ไม่รู้ว่าอนาคตน้องจะไปอยู่ตรงไหนนะแต่พี่ว่าไม่ใช่ที่ที่ดีแน่นอนอะแล้วประโยคที่เขาบอกว่าเขาอะรับแก้เฟซไปเป็นพันเป็นหมื่นก็ช่างนะพี่จะรอคนที่น้องเคยแก้เฟซให้อะมาเม้นในคลิปนี้นะจะได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าน้องบริสุทธิ์อะสังคมจะบอกเองแล้วถ้าใครเคยโดนคนนี้โกงไปนะช่วยมาคอมเมนต์เยอะๆด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เห็นก็ช่วยกัน report หน่อยนะครับ ช่องปลอม สนับสนุนช่องจริงมีแค่ช่องทางนี้เท่านั้นนะ บัตรซิ่ง หกสิบสอง บาท ถามว่าเงิน ห้าร้อย ที่ผมโอนให้โจรหรือแบบที่เป็นพันในคลิปหลายๆคลิปแบบมาจากไหนก็มาจากนี่แหละครับ อาจจะแพงหน่อย แต่มันคือช่องทางในการสนับสนุนช่องดมให้มีเงินนะครับ ให้มีกำลังไปทำคลิป ให้ไปโดนมิจฉาชีพหลอกต่อไป ใครเคยเห็นอะไรแบบนี้เคยเห็นการโกงมิจฉาชีพ การแอบอ้างอะไรที่อยากให้ผมนะ หรือทีมงานไปตีแผ่นะ คอมเมนต์มาได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ช่องปลอมทั้งหลาย